ไปดูเรื่องของการเตรียมความพร้อมช่วง 7 วันระวังอันตรายกันบ้างค่ะ ไปพูดคุยกับปภ.หรือป้องกันภัยเขต 12 จังหวัดสงขลาค่ะ ที่มีการประเมินเรื่องของสถานการณ์ช่วงสงกรานต์ที่จะถึงนี้นะคะ โดยว่าที่พันตรีธีระสันติเมธีกุลค่ะ ขอไปค่ะว่าที่พันตรีธีระสันติเมธีผู้อำนวยการศูนย์ปภ. 12 บอกค่ะว่าจากปริมาณสถิติอุบัติเหตุทางถนนในปีที่ผ่านมามีสาเหตุและปัจจัยเสี่ยงจากพฤติกรรมของผู้ขับขี่ทั้งการเมาแล้วขับหรือว่าขับรถอย่างรวดเร็วซึ่งรถจักรยานยนต์พบว่ายังคงเป็นยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นสูงสุดขณะที่กลุ่มวัยรุ่นถือเป็นกลุ่มที่ประสบอุบัติเหตุมากที่สุดค่ะดังนั้นเพื่อให้การป้องกันและแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุทางถนนมีประสิทธิภาพมากขึ้นปภ.จึงมีการกำหนดมาตรการค่ะเพื่อคุมเข้มพฤติกรรมเสี่ยงของผู้ขับขี่อย่างเข้มข้นเน้นการสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับมาตรการพร้อมทั้งรณรงค์สร้างความตระหนักในการใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัยซึ่งตอนนี้ก็ได้มีการประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะในการจัดทำแผนและมาตรการในการควบคุมจำนวนอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์โดยเน้นให้ความสำคัญกับการเสริมสร้างความรู้และปลูกจิตสำนึกด้านความปลอดภัยทางถนนมุ่งบูรณาการทุกภาคส่วนเพื่อรณรงค์สร้างความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จะถึงค่ะโดยในเบื้องต้นนะคะทางปภ.เขต 12 บอกว่าได้มีการผนึกกำลังร่วมกับหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนรวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการประชาสัมพันธ์และรณรงค์ช่วง 7 วันระวังอันตรายรวมทั้งจัดตั้งศูนย์ปลอดภัยทางถนนจัดโซนนิ่งการเล่นสงกรานต์และก็การควบคุมการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์รวมถึงเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยทั้งจุดตรวจบริเวณชายแดนในการดูแลความปลอดภัยในเรื่องของความเรียบร้อยช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วยค่ะ นอกจากนี้ทางปภ.เองก็บอกว่ามีการขอความร่วมมือนะคะไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการมีส่วนร่วมทั้งการประชาสัมพันธ์และการตั้งจุดตรวจเสริมเนื่องจากจะมีความใกล้ชิดกับประชาชนในพื้นที่มากกว่าและที่สำคัญจะเป็นประตูด่านแรกในการรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนด้วยนอกจากนี้ก็มีการตั้งเป้านะคะยอดผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในปี 2557 นี้ปภ.เขต 12 บอกว่าสถิติอุบัติเหตุและจำนวนผู้ประสบเหตุจะต้องลดลงกว่าปีที่ผ่านมาโดยฝากเน้นย้ำมาตรการ 3 ม 2 ข 1 ร คือสวมหมวกนิรภัยเมาสุราไม่ขับ ขับขี่มอเตอร์ไซค์อย่างปลอดภัยมีใบขับขี่คาดเข็มขัดลดการขับรถเร็วและก็คาดหวังว่าจะมีสถิติผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตลดลง5% ไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์จากเรื่องนี้โดยป้องกันภัยเขต 12 สงขลาค่ะ
ตอนนี้ก็มีการประชุมระดับประเทศไปแล้วนะฮะเกี่ยวกับการรณรงค์ เพื่อลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ซึ่งเราก็ทำกันเป็นประจำอยู่แล้วนะเป็นทุกปีทำมาปีนี้ก็เหมือนกันจะมีตั้งศูนย์ปลอดภัยทางถนนนี่แหละนะในดำเนินการศูนย์ลดอุบัติเหตุถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ทุกอำเภอมีเราก็มีการประชาสัมพันธ์ไปถึงผู้ใหญ่บ้านกำนันองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทางสื่อต่างๆนะฮะโดยท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดเป็นประธานฝ่ายประชาสัมพันธ์ของทุกจังหวัดนะ มาตรการ3ม2ข1ร3มก็คือเรื่องหมวกนิรภัยก็ดีเมาไม่ขับนะมอเตอร์ไซค์ปลอดภัย ซึ่งเป็นหลัก2ขคือใบขับขี่ต้องมี นะครับมีคาดเข็มขัดนิรภัย1รอขับรถเร็ว นี่เราก็เพิ่มไปอีก4มาตรการโดยเฉพาะในปีนี้คือการขับรถย้อนสอน นะขับรถฝ่าไฟแดงนะฮะขับแซงในที่ขับขันอีกอันหนึ่งโทรขณะขับ นี่เป็นมาตรการที่ทางตำรวจก็เพิ่มมาเป็น10มาตรการ คิดว่าในสงขลาแล้วเนี่ยหรือในยะลานาราธิวาสปัตตานีสตูลเนี่ยในเขตรับผิดชอบของศูนย์เนี่ย ผู้เสียชีวิตจะต้องลดลงนะครับ อย่างที่สงขลาเนี่ยคราวที่แล้วเสียชีวิต9คนแล้วก็ตั้งเป้าว่า คราวนี้ต้องไม่เกิน8คนนะครับหรือว่า จำนวนครั้งที่เกิดขึ้น จำนวน ผู้บาดเจ็บจะต้องลดลงนะครับ
ตัวเลขสถิติผู้ประสบเหตุผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิตจะลดลงหรือไม่ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนโดยเฉพาะผู้ใช้รถใช้ถนนนะคะยึดมั่นมาตรการ3ม2ข1รอค่ะ